ต้มส้มปลาทูค่ะมื้อนี้ หม้อเดือดปุดๆๆๆค่ะ อ่ะใส่ปลาทูลงไปค่ะ ทูลงไป ใส่ปลาทูลงไปแล้วเด้อค่ะ เอาเห็ดไข่ลงไปค่ะ ต้มส้มปลาทู เห็ดเข็มทองค่ะแซ่บคือกันค่ะ อันนี้เราก็ปิดฝาเลยค่ะบัดนี้อ่ะ โรยด้วยหอม อืม ค่ะ ปิดฝาไว้ตัวบัดนี้ค่ะ คนหน่อยหนึ่ง กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์ลูกทุ่ง ค่ะ โอ้ พอแล้วค่ะ พอแล้ว ตักใส่ถ้วย ไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่กิน เบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ ต้มยำปลาทูค่ะ ต้มยำปลาทู หอมๆค่ะ